เริ่มเลยจ้ะ เปิดมาด้วยกระเช้า กำลังจะขึ้นไปเขาหลิงซาน มณฑลเจียงซี ประเทศจีนเมืองสร้างเหล่าจ้ะ ปะ ดูวิวช่ำๆสวยๆ โอ้ ดูสิ สวยไหมทุกคน สวยเนาะ เลิศสุดๆไปเลยอะ ยิ่งสูงมันก็ยิ่งเสียว มันก็คือการขึ้นไปเรื่อยๆ นั่งกระเช้าขึ้นไปแบบ โอ้โห มันแบบ โอ้โห สูงมากนะ เธอจ๋า แล้วมันคือแบบไปเรื่อยๆอ่ะ นู่นอ่ะ ข้ามเขาลูกข้างบนอ่ะ ขึ้นไปอีก เวอร์สุดๆ อากาศหนาวนะ อยู่ประมาณสักเจ็ดองศา แล้วพอทนได้ แต่ประเด็นเนี่ย การที่ขึ้นกระเช้าเนี่ย มันก็แอบเสียวอยู่นะ บางคนใจไม่ถึงนี้แบบกลัวนะ เพราะมันใช้เวลาในการขึ้นตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ นาที โอ้โห สุดๆไปเลยดูวิวสิทุกคน น่ะ เห็นไหม อยู่บนปลายยอดไผ่อะ เธอจ๋า สูงไหม สูงมาก อันนี้คือข้ามเขาไปเลยนะ แบบ โอ้ สุดๆ และตอนที่ขึ้นไปคือ โอ้โห เธอเห็นเกตไหมว่ากระเช้ามันแกว่ง เห็นไหม มันแกว่งซ้ายแกว่งขวา เนี่ย อันลงก็ลง อันขึ้นก็ขึ้น เป็นไง สูงมาก สูงไปสุดๆไปเลย อันนี้ขึ้นไปถึงแล้วจ้ะ วิวสวยมาก ลมดีมาก ทุกอย่างแบบครบองค์ประกอบดีฟินสุด แต่ว่าไฮไลท์ คือเราขึ้นมาที่นี่เพื่อเราจะมาบางอย่าง ฉันกำลังไต่บันไดขึ้นไป ขึ้นไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินไปเพื่อถึงจุดไฮไลท์ตรงนี้ โอ้โห ยังไม่ถึง เห็นไหม มันต้องขึ้นไปอีก นู่นๆ เห็นอะไรริบหรี่อยู่ฝั่งทางนู้นละ เริ่มมีหวัง ใจเริ่มมีหวังแล้ว เมื่อไหร่จะถึง เพราะว่าตรงเนี้ยขึ้นไปอีกประมาณ ยี่สิบ เมตร อือหือ จึงไปเลย นั่นไง กระจก เป็นไง เลิศไหม เลิศไหมทุกคน มาถ่ายรูปกันจ้ะ เริ่มเลย ตั้งกล้องแล้วหนึ่ง เริ่มไปแล้ว จะบอกว่าเห็นมันเป็นเงาแบบเนี้ย หารู้ไหมนะจ๊ะ มันเป็นกระจก มันเป็นกระจกหมดเลย มันเป็นเหมือนกระจกที่เราเดินสะพานกระจกกันอะทุกคน มันเป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าทีแรกก็ไม่ทราบ พอเดินลงมาข้างล่างหงาย แหงนหน้าขึ้นไปมอง โอ้โห ฉันอยู่บนกระจกแล้วตอนนั้นมันไม่เห็นถึงความเสียวเธอจ๋า มันไม่เห็นถึงความเสียวเลย เพราะว่ามัน มันเป็นสะท้อนหมดเลยไง เราเลยไม่ทราบว่ามันเป็นกระจกอย่างนั้น นี่บินไปเลยหนึ่ง เทียบกับท้องฟ้าไปเลย บินอยู่บนท้องฟ้า เลิศเลิศ นี่ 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 ยังไง ยังไง แอคท่าหน่อย อะไรหน่อย นี่ ทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการถ่ายรูป เพราะว่า โอ้โห เป็นไง ดูคน เมื่อกี้ไม่มีคน เริ่มเนี่ยเห็นไหม พอเริ่มเท่านั้นแหละ ทุกคนมาตรงนี้หมดเลย แล้วทุกคนไปยืนตรงแบบหน้าผาหมดเลย โอ้โห เสียวมาก เธอตกลงไปคือ โอ้ย ฉันไม่อยากจะพูด นี่รูปรวมหน่อยจ้า รูปรวมหน่อย นี่ ต้องใส่แว่นนะ เพราะแสบตามาก เพราะมันสะท้อนเข้าตานะ อืม สวยมากตรงนี้คือไฮไลท์ของเขาหลิงซานเลยนะ ใครที่มาเมืองซ่างเหล่าเนี่ย มณฑลเจียงซีเนี่ยต้องมาที่นี่นะ นะครับ เขาหลิงซานเท่านั้น แล้วต้องมาถ่ายตรงสะพานกระจก เลิศๆ สวยๆ ฉ่ำๆ วิวแบบดีมาก ลมดีมาก อากาศเย็นสบายแบบสุดๆ เธอจ๋า แอบหนาวเบาๆ นะ ก็พาเดินดูเล่นแหละ พวกวิวพวกอะไร บ้านเมืองเขาสะอาดดูดีเนี่ย โอ้โห กระเช้าเธอดูดิ เห็นไหม ดูดีดูงดงามไปหมด ถ่ายตรงไหนก็สวย ขนาดกิ่งไม้แห้งยังสวยเลย ดูดิ <laughs> กิ่งไม้แห้งยังสวยเลย นี่กำลังจะบอกว่าอะไรไหม ใครเคยไปภูทอกบ้าง เหมือนเลย เนี่ย เดินเนี่ยตามเนี่ย อ่า อ่า ตรงภูเขาเนี่ย เทียบไปกับภูเขาเนี่ย เรียบไปเหมือนเลย เหมือนภูทอกเลย นี่เหมือนไหม <laughs> เดินเล่น เออ เดินเล่น เอาสิ ภูทอก อืม เหมือนเลยจ้ะ อากาศหนาวๆ เหมือนเลย แต่วันนี้ท้องฟ้าสวยเนาะ สวยมาก ดูสิ ดู โอ้ย บรรยากาศ อันนี้ อ๋อ อันนี้นั่งแบบชิลๆ รอคุณแม่ เพราะว่าเขาไปถ่ายรูปกันแล้วไม่ไปละ พักละ เหนื่อยละ เอาบรรยากาศมาให้ชมจ้าทุกคน